นะครับรองประธานสภานะครับนายสมใจเจริญยิ่งนะครับ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหมู่ 5แล้วก็ตามด้วย ทางตุ้มเงินตุ้มทองนะครับ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับรัชกาลที่ 10นะครับ แล้วก็ พระราชินีนะครับแล้วก็ ริ้วธงนะครับขบวนริ้วธงมาเดินผ่านหน้า กองอำนวยการนะครับ
ขบวนอีกขบวนหนึ่งครับ ที่สร้างประวัติศาสตร์และสร้างความยิ่งใหญ่ เริ่มต้นแล้วครับกับองค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระ
คำขวัญนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระนะครับ เกษตรอินทรีย์เลิศล้ำ นำวิถีประชา สั้นๆนะครับแต่ใจความลึกเหลือเกินนะครับเกษตรอินทรีย์ เลิศล้ำนำวิถีประชา
ขบวนที่ สื่อให้เห็นถึงการดำรงชีวิต
อบต.จอมพระของเรา
ถึงความเป็นอยู่ของพี่น้อง
ก็
ในเขตอำเภอจอมพระครับวันนี้สร้างความประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งแล้ว
ใช้ควายนะคะ
สวยงามพลังการมีชุดไหม
เป็นต้นทุนปัจจุบันนี้เปลี่ยนมาเป็น
สวยงาม และใส่เสื้อรณรงค์
รถ
วันนี้ครับ To be number one
เล็กแล้วนะคะก็เปลี่ยนเก่า
โอ้สุดยอดมากครับพี่น้อง
ซึ่งเราอยากสื่อให้เห็นว่า
เราชาวตำบลจอมพระโดยองค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระ
ความ เป็นชาวอบต. จอมพระชาวตำบลจอมพระของเรามีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายนะคะ
ผู้ที่เดินนำหน้าอยู่นั้นไม่ใช่ใครครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
เกษตรอินทรีย์
โอ้ท่านกำลัง
วิถีประชา
ออกคอนเทนต์อยู่ออกคอนเทนต์อยู่ ขบวนยิ่งใหญ่มาก
ก็อยากสื่อให้ทุกท่านได้เห็นว่า
เป็นขบวนแบบไหนครับเนี่ยขบวนโอ้เหมือนกี
ทางพี่น้องชาวตำบลจอมพระของเรามีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายภายใต้
มีประชาสัมพันธ์นะครับบวนเองนะครับเพราะฉะนั้น
คำขวัญที่ว่า
เราก็จะให้ท่านประชาสัมพันธ์ต่อเลย
เกษตรอินทรีย์เลิศล้ำนำวิถีประชานะคะก็จะมีการทำ เกษตรกรรมนะคะปลูกข้าวเป็นหลักนะคะก็มีเลี้ยง สัตว์เป็นอาชีพรองแล้วก็มีการจักสานเป็นอาชีพรองนะคะแต่ละหมู่เราก็จะมีของดีอยู่บนรถตรงนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าไหมนะคะปลูกข้าวอินทรีย์ ปลูกผักอินทรีย์นะคะแต่ละหมู่เราก็จะมี พืชพันธุ์แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติก็คือโคกหนองนาตอนนี้นะคะเราจะได้ชมขบวน ลำของนางรำทั้ง 30 ชีวิตทั้ง 11 หมู่บ้านที่เราผนวกกันมาวันนี้โดยการฝึกซ้อมของนายปฏิภาณพวงจันทร์นะคะแล้วก็ผู้ควบทีมนางดวงใจสุขแสวงนักจัดการงานทั่วไปสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระถ้าทุกท่าน มีความพึงพอใจให้กำลังใจด้วยเสียงตบมือกับนางรำของชาวอบต.จอมพระของเราได้นะคะ
ขบวนนางรำนะครับก็สวยงามทีเดียวนะครับ แต่งกายด้วยผ้าไหมสีชมพู
ทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจนักรำด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้วันนี้ครับสื่อมวลชนจ้องไปที่ รถจัดขบวนแห่ครับนางรำของเราวันนี้ สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครับฟ้อนอย่างสวยงาม เยอะ เยอะ โอ้ สำหรับของเรามาเสียแล้ววันนี้ เอาละครับ ขบวนแห่ ขององค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระ เรามีเกวียน หายากมาก เป็นเกวียนแท้ๆประกอบกับนางรำที่อ่อนช้อยสวยงาม ตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้ว สำหรับนางผู้ทอผ้า นางนี้มีนามว่าอะไรเนาะอยากรู้จักจังเลย ยิ้มสวยงามครับยิ้มสวยงาม ยิ้มสวยงามครับวันนี้ ขอบคุณไปยังพี่น้องเราชาวตำบลจอมพระ วันนี้ความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้อง ท้องถิ่นท้องที่ กลุ่มองค์กรต่างๆวันนี้มาร่วมสร้าง ภาพแห่งความทรงจำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ กับงานบวงสรวงปราสาทเก่า เล่าขานประเพณี วิถีจอมพระ ประจำปี 2568 ในครั้งนี้ ซึ่งเริ่มต้นวันนี้วันที่ 13 มกราคม ขบวนผ่านไปแล้ว2ขบวน ขบวนที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นขบวนที่3เหลืออีก6ขบวน ก็ยาวเป็นกิโลนะครับตอนนี้ มารวมพลังของพี่น้องชาวอำเภอจอมพระสร้างความยิ่งใหญ่ ให้กับพี่น้อง ชาวอำเภอจอมพระได้เห็น ให้พี่น้องจากบ้านแขกเมืองที่เดินทางสัญจรไปมาได้เห็นความยิ่งใหญ่ของเราชาวอำเภอจอมพระอีกครั้ง งามแต่เนาะล่ะเนาะก่อนยิ้มไป อาจจะไปทางไหนความงามแต่เนาะ พี่น้องที่มาอยู่คอยเฝ้ายังคงเฝ้ารอตรงจุดนี้ ถ้าต้อง หาเก้าอี้มานั่งได้แล้ว เพราะว่าขบวนเรายาวเป็นกิโล ขอบคุณกำลังใจทุกท่านที่ให้กำลังใจในตอนนี้อย่างสูงครับ เป็นความสมบูรณ์แบบ เป็นความลงตัวที่สวยงาม ขององค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระวันนี้ สร้างขบวนอันยิ่งใหญ่ บอกถึง ความเป็นวิถีชีวิต บอกถึงการดำรงชีวิตของพี่น้องชาวอำเภอจอมพระอย่างแท้จริงครับวันนี้ ของการประดับประดา บนรถตัดขบวนแห่ครั้งนี้ คือวิถีของคนชาวจอมพระการดำรงชีวิต ด้วยชีวิตเกษตรกรรม เขาต้องใช้เวลาเป็นส่วนหนึ่ง ครับการตัดทอผ้าไหม จัดมัดหมี่ แต่งลาย ประดับประดา ออก ตามอ่อนช้อยบอกถึงความสวยงาม เป็นสิ่งที่คุณค่าควรอนุรักษ์ไว้ ให้นานเท่านาน อะไรที่ ภาพความงดงามอยู่ตรงนี้ ก็ขอขอบคุณไปยัง ความความจากกลุ่มสตรีตำบลจอมพระนะครับวันนี้ สร้างความยิ่งใหญ่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับอำเภอจอมพระเราอีกแล้ว พี่น้องอยากดู ความระเบียบละไมอยากดู การทอผ้าอ่อนช้อย หันมาดูบน ขบวนแห่ครับวันนี้ ดูนางรำของเราครับบนขบวนแห่ อ่อนช้อยสวยงาม ตื่นเต้นมาเนาะมีจะรู้นี่ ขอบคุณไปยังท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระท่านสง่าเจริญยิ่ง ยิ้มแล้วยิ้มอีกครับพี่น้องยิ้มไม่หุบยิ้มไม่หุบ ขอบคุณไปยังทีมงานของท่านทุกท่านนะครับทั้งท่านรองท่านปลัดโดยเฉพาะท่านปลัดสวยๆของเราครับท่านปลัดโสภา วันนี้ท่านเกาะติดเหลือเกินครับเกาะติดกำหนดการ คุณไปยัง ท้องที่ครับโดยท่านกำนันพิบูลบุญอินทร์มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งวันนี้ แล้วครับพี่น้องชาว จอมพระโดยตำบลจอมพระครับ เสียง น้อยลงครับขอกำลังใจให้กับนางรำจาก องค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระดังๆครับพี่น้องเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่อลังการ วันนี้ มาแล้ว โดยผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นและกลุ่มต่างๆในพื้นที่ ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ให้กับ งานบวงสรวงครั้งนี้ นี่ก็ตามมาด้วย กิจกรรมการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ขอบคุณไปยังโรงเรียนไตรมิตรวิทยา สันนะครับที่นำลูกหลาน ที่วันนี้เราจะไม่ยุ่งกับยาเสพติดอีกแล้วพี่น้องต้องช่วยกันนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่เรา ต้องยึดถือและช่วยกันให้มากๆขอบคุณไปยังภาคีเครือข่ายที่มาร่วมกันรณรงค์ในครั้งนี้